Anime Adventure น้องๆ พร้อมจะมาดูกอนร่างสุดยอดบวก skill unique กันหรือยัง ผมพร้อมมาตั้งแต่ตอนที่กูได้ skill แม่งแล้วไอ้สัตว์มึงรู้หรือเปล่าว่ามันทรมานขนาดไหนที่แบบไอ้เหี้ยมึงมีตัวที่โคตรโหดอยู่ในมือเหี้ยถ้ามึง evo ไปเนี่ยมันก็จบแล้ว แต่ผมต้องมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ย มึงเข้าใจ feel ว่าแบบอยาก evo แต่ evo ไม่ได้ไหมนั่นแหละครับชีวิตยูทูบเบอร์ไม่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์คนอื่นไอ้เหี้ยเขาไม่รอทำคลิป3คลิปแบบนี้หรอกไอ้สัตว์ ก็ unique นะครับเป็น trait ที่หายากที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการออกของ trait นี้นี่อยู่ที่ 0.1% ความสามารถของมันนะครับก็คือบวก damage unit ตัวนั้นไปเลยนะครับ 300%พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือคูณ 4 ไปนั่นแหละ ระยะเพิ่มมา 10%และ speed ลดลง 10%แต่มีข้อแม้นะครับผม unit ตัวนี้สามารถวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะ unit ที่มี trait นี้นะครับผม DPS นะครับหรือว่า damage per sec นะครับผมหรือว่า damage เฉลี่ยต่อวิเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น 344.4% นะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมและคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมตื่นเต้นอีกแล้วนะครับผมเราจะมารีวิวกอนนะครับร่างสุดยอดของเขานะครับผมบวก skill unique โหดแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมคือณเวลานี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยกอนมันยังถือว่าเป็น meta อยู่นะนะครับน่าสนใจนะครับผมถ้าบวก skill อย่าง unique เข้าไปเนี่ยโอ้โหผมไม่รู้เลยว่า damage มันจะไปกี่แสน <laughs> พูดว่ากี่แสนทำอย่างกับมันจะไปเยอะอะเพราะกูไม่รู้ไงไอสัตว์ว่ากอนแบบปกติไม่มี unique เนี่ย damage มันไปเท่าไหร่มึงทำอย่างกับกูเป็นคนหาข้อมูลไอสัตว์แบบไปดูช่องนู้นช่องนี้มาว่าอ๋อกอนเนี่ย damage มันประมาณไหนไม่กูต้องมา first reaction ไอสัตว์คือพวกมึงมาดูคลิปกูมึงไม่ได้ต้องการสาระอยู่แล้วนะซึ่งเราก็ไม่พูดเยอะนะฮะวิ่งไปอีโวกันเลยที่ผายเกิดมานานแล้วเกินเนี่ยแดกน้ำด้วยเจ็บคอแล้วเนี่ย
A few moments later.
นี่ก็จะเป็นหน้าต่างการ EVO ของกอนนะครับจากร่าง mythic นะครับที่เป็นร่าง Adult เนี่ยนะครับผมจะไปร่างที่มัน อะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะแต่ว่าการ EVO ครั้งนี้นะครับผมจะบวก stat damage มา 50% นะครับแล้วก็บวกอะไรเอ่ย เชี่ยคือเหี้ยนะว่าบวกอะไรเอ่ยเนี่ยคือมึงถามกูอยู่ไอ้เหี้ยปัญหาเชาเหรอฮะก็ไม่รู้แหละนะมันก็คงเป็น skill อะไรของมันนั่นแหละนะครับผมซึ่งวัตถุดิบในการ EVO ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมี item EVO ของกอนนะครับเป็นแผนที่เนี่ยนะซึ่งสามารถหา craft ได้จากเทพบิลเลยและอีกอันนึงก็คือ item EXP ที่ drop จากด่าน Hunter Hunter นั่นเองนะครับผมนะซึ่งรอเหี้ยอะไรฮะกด EVO ไปเลยว้าวกอนอะไรเอ่ย แล้วก็อย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับผมถ้าเรามี trait มี skill อะไรก่อนหน้าที่จะ EVO นะครับหลัง EVO แล้วไม่หายสิ่งสำคัญที่เราควรจะทำนะฮะกดล็อก unit ไอ้สัตว์เดี๋ยวเผลอไปกดขายนี่ร้องไห้นะนี่นะฮะก็จะเป็นพี่กรณ์ของเรานะฮะร่างสุดยอดแล้วนะครับผมซึ่งเฮ้ยมันเหมือนมีออร่าไอ้ที่มีปะวะไอ้สัตว์มันเป็น skill ของ unique นี่หว่าไอ้เหี้ยคือมึงไม่มีอะไรต่างจากร่างปกติของมึงเลยเหรอคือจะร่างสุดยอดไม่สุดยอดไม่รู้ไอ้เหี้ยคือผมมันก็ยังชี้ฟ้าเหมือนเดิมอะมาเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าพี่แกจะโหดขนาดไหนโอ้ยเหี้ยกูตื่นเต้นนะเนี่ยเมื่อกี้แอบเห็น damage แวบๆไอ้สัตว์ 12,000เย็ดแม่ลงแล้ว damage 12,000เลยโคตรจะโหดโอเคเรากลับมากับด่านเดิมที่คุ้นเคยนะฮะกับมอนเลือด400 600นะฮะกระจอกเดี๋ยวมึงเจอพี่กรณ์กูรอบนี้กูขอวางห่างๆหน่อยละกันนะฮะจะได้ดูตัวง่ายๆนะครับผมก็เละเริ่มต้นนะฮะอุบาทมากนะครับผมรูปแบบการโจมตีเป็น Circle AOE ที่ค่อนข้างใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่าจะเหมือนเดิมไหม เอาไอ้เหี้ยกูปิดเอฟเฟกต์ไอ้สัสก็ stat เริ่มได้ว่าของมันเนี่ยนะครับ damage อยู่ที่ 12,066 เลยนะครับผม speed 8.4 นะครับระยะ 14.3 แหม่ damage ดูดีนะไอ้เหี้ยแต่ระยะมึงนี่หมาไม่แดกเลยนี่นะฮะไอ้เหี้ยยืนโคตรจะเท่เลยนะครับผมมาพร้อมกับ skill แรกที่เรียกได้ว่า ครับ up จาก0ไป1นะครับใช้ตังค์2,500นะครับผม damage เพิ่มจาก 12,000เป็น 26,000นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะเพิ่ม range นิดนึงเย็ดเค up ไปขั้นเดียวใช้ตังค์2,000นะครับไอ้เหี้ย damage 26,000นี่มึงบวกค่าวางไปนิดเดียวนะมึงยังใช้ตังค์ไม่เท่าไหร่เลยนะกับ damage 26,000นะฮะขี้โกงชิบหายอ่ะ up จาก1ไป2นะครับใช้ตังค์3,000นะครับผม damage เพิ่มจาก 26,500นะครับเป็น 38,600นะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range oh my god นะครับ damage ตอนนี้คือเกือบ 40,000โอ้โหเหี้ยมันทวีคูณเร็วมากอ่ะเฮ้ยเหี้ยข้างหลังเป็นไงฮะตอนนี้ไอสัตว์เดี๋ยวกูรีบ up อูริวก่อนตอนนี้พี่กรณ์กูยังไม่เติงไอสัตว์อูริวมึงก็ช่วยแบกต้นเกมไปก่อนละกันป้ากูจะไปไวๆนะครับผมเชื่อว่าน้องๆตอนนี้ตื่นเต้นนะฮะกูด้วยไอสัตว์ตอนนี้กูตื่นเต้นมากเลยกูอยากรู้ damage มันจะเป็นเท่าไหร่ up จาก2ไป3นะครับใช้ตังค์3,500นะครับบวก damage จาก 38,600 เป็น 67,500นะครับ cooldown เพิ่มนะครับผมแล้วก็เพิ่ม range oh my god ไอ้เหี้ย damage 60,000แล้วอาริมะกูใช้ตังค์หลายหมื่นอยู่นะกว่าจะได้ damage แบบเนี้ยเชี่ยนี่ขนาดพวกมึงมี unique เหมือนกันนะความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันหมายความว่ายังไงเนี่ยแต่ถ้ามึงเจอ unit ที่มันมี shield แบบนี้นะฮะมึงก็ชิบหายเหมือนกันนะเพื่อน damage มึงเป็นล้านแม่งก็ตีมันไม่ตายอ่ะอุ้ยแต่เหมือนมันจะตีหลายฮิตด้วยปะเนี่ยเมื่อกี้มันมีเกาะมันหายเลยอะมันตายเลยอ่ะฮึบ โอ้เยดโตโอ้โห เชี่ยแม่งดูถูกไม่ได้จริงๆไอสัตว์ไม่ตีหลายฮิตด้วยโอ้ยสบายเลยเนี่ยเฮีย damage 60,000นะฮะไอสัตว์กูอยู่ยาวๆเลยกูก็อาจจะยกเว้นตัวแอร์นะฮะมันยังไม่ตีแอร์ up จาก3ไป4นะครับใช้ตังค์5,000นะโอ้โหมึงดูแม่งบวก damage ดิบวก damage จาก 67,500นะครับเป็น 96,500นะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับผมเพิ่มระยะมันนิดนึงเชี่ยแม่ง up ไปแค่เนี้ย damage แม่งจะแสนแล้วอ่ะแน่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 สัตว์บอส secret ออกไปกันเร็วๆเลยฮะกูตื่นเต้นนะครับผม up จาก4ไป5นะครับใช้ตังค์6,500นะครับผม damage เพิ่มจาก 96,500นะครับเป็น 115,000 cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับผม range เพิ่มมากระจึงหนึ่งเย็ดแม่นะครับ damage 100,000นะครับผมโคตรตึงนะฮะตีทีพ่อตายนะครับผมนี่พี่แกคิดว่าพี่แกเก่งมากนะฮะเลือด40,000นะฮะอ้าวเยอะวิ่งหลุด range ไอสัตว์เฮ้ยแต่โดนอยู่ ตายไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ไหวนะครับผม up จาก5ไป6นะครับใช้ตังค์8,000นะครับผม damage เพิ่มจาก 115,000นะครับผมเป็น 132,000นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนฮะเพิ่ม range มา6หน่วยก็ไม่6เป๊ะๆหรอกนะฮะก็ประมาณนะฮะอ่ะ up ไปนะครับผมเฮ้ยระยะตอนนี้ใช้ได้อยู่แต่ผมค่อนข้างชอบเลยนะคือตัว Circle AOE มันค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะไอ้เหี้ยกับ damage 130,000อ่ะคุณโอ้โหแล้วแม่งตีหลายฮิตด้วยโคตรโกงแม่ง แต่จริงต่อให้ไม่มี unique ตอนนี้ที่ผมว่า damage ก็หลายหมื่นแล้วนะโอ้นะครับผมไม่แปลกเลยฮะที่มันจะเป็น meta นะครับผมแต่มันเสียอย่างเดียวเฮีย cooldown มันนานไปหน่อย up จาก6ไป7นะครับใช้ตังค์10,000นะครับผม damage เพิ่มจาก 132,000นะครับเป็น 144,000นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range นะฮะ range ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนตอนที่มันยังไม่ EVO นั่นแหละนะครับผมตอนนี้ผมว่าระยะประมาณ 30 กว่านี่ก็ใช้ได้อยู่นะผมรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าตอนยังไม่ EVO นิดนึงด้วยนะครับในขั้นที่เท่ากันนะไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ผมบอกเลยว่ามอนมึงเลือดเยอะขนาดไหนเนี่ยโดนยิงก็เป็นขี้หมดอะตอนเนี้ยมาต่อเนื่องนะครับผม up จาก 7 ไป 8 นะครับใช้ตังค์ 12,500 นะครับ damage เพิ่มจาก 144,000นะครับเป็น 181,000นะครับผม cooldown เย็ดแม่เพิ่มมัน 25 วิเลยเหรอเฮีย12 วิว่าเยอะแล้วนะฮะนี่มึงเบิ้ลไปเท่าตัวนึงโอ้โหมึงครึ่งนาทีตีทีนึงเลยเหรอแต่ระยะเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับจาก 33 หน่วยเป็น 54ครับผมไหนดูที่ว่ามันจะเยอะขนาดไหน กดปั๊บนี่นะครับโอ้แต่รูปแบบการโจมตีเป็น full AoE เลยเหรอเอ้ย skill เปลี่ยนด้วยลืมบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยโดเนี่ยมันต้องอย่างนี้ดิ skill มันจะได้สมกับความเป็นพระเอกหน่อยที่ผ่านมาแม่งอะไรก็ไม่รู้เฮียเอาผมฟาดไอสัตว์มึงโฆษณาแชมพูอ่ะไม่ใช่โฆษณาแว็กไอเฮียเซ็ตผมอ๋อแว็กของเรานะครับใช้แล้วผมไม่เสียทรงไม่ว่าจะกระแทกแรงแค่ไหนเฮียมัวพูดมากนะฮะกูยังไม่ได้ดู skill มาเลยสัตว์แล้วมันน่าจะเพิ่งใช้ skill ไปด้วยเนี่ยเฮียแม่งลอยพักนึงอ่ะโห cooldown แม่งครึ่งนาที ไหนดูอุ้ยอะไรอ่ะเขาดึงแขนตัวเองเชี่ยเดี๋ยววะเนี่ยกูดูไม่ทันโอ้โหเฮียแล้วดูไม่ทันทีนึงนี่รอยาวเลยนะฮะเย็ดแม่ยัง up ต่อได้นะครับผมไอ้เฮียเดี๋ยวกูรีบกดดู skill ต่อไอสัตว์เดี๋ยวมัน skill เฮียอ่ะแล้วเนี่ยมันดึงแขนน่ะ แล้วก็กระโดดทุบพื้น แล้วก็มีพลังตุ้มอีกดอก โอ้เชี่ยกูว่ามันน่าจะไม่ต่ำกว่า3ฮิตนะเมื่อกี้ขี้โกงชิบหาย damage ก็เยอะไอ้เหี้ยตีก็หลายฮิตและแถมรูปแบบการโจมตีมึงเป็น full AoE อีกนะฮะเชี่ยยังตึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ up จาก8ไป9นะครับใช้ตังค์ 17,500 นะครับ damage เพิ่มจาก 181,000นะครับเป็น 217,000 นะครับผม cooldown อุ้ยลดมา5วิอยู่แล้วก็ระยะเหมือนจะเพิ่มด้วยนะครับเป็น61เลยโอ้โหเชี่ยมึงเพิ่มเยอะไปไหนวะเนี่ยนะฮะซึ่งนี่เป็นการ up ขั้นสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งระยะมึงนี่แบบเฮียมึงจะมาแข่งกับอูริวกูเหรอวะเชี่ยอูริวนี่ขนาดมี sniper นะครับระยะยัง 60.2 พี่กูแม่ง 61 ไอ้สัสเดี๋ยวเราลองมานับฮิตกันแบบดีๆดีกว่านะครับผมไม่ต้องรบกวนน้องๆพิมพ์คอมเมนต์นะครับอ๋อใช่ซึ่งมันน่าจะตีแอร์ได้ป่ะใช่ไหมน่าจะตีดินะครับนี่นะฮะตัวแอร์ตายด้วยนะฮะโอ้ตัวนี้นะครับเมื่อ up เป็น skill สุดท้ายนะครับไอ้ที่เป็นอะไรเอ่ยนั่นนะครับผมคือมันจะตีแอร์ด้วยนะเว้ยอ้าวนะฮะแล้วแม่งเป็น AoE ด้วยนะครับโหเหมาะกับการเล่นอินมากๆเดี๋ยวเรามานับฮิตกันแบบดีๆดีกว่านะครับ1ฮิตผ่านไป ชาร์จแล้วก็ตีอีก2 3 4 5 6อุ้ย6ฮิตเดี๋ยววะโอ้ไอสัตว์มอนที่มันมีโล่อะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยนี่ผ่านได้สบายเลยนะนี่ก็จะเป็น damage ของพี่กรณ์ของเราเมื่อ up เต็มนะครับผมโดยที่ยังไม่ได้ buff อะไรเพิ่มเติมนะ damage นะฮะก็จะอยู่ที่ 17,204 นะครับผม cooldown 20.9 นะครับระยะ 61.8 แล้วบอสพิเศษมาด้วยไอ้สัสก็มาก็ดีแล้วนะครับผมเฮียกูจะได้เปิดหา Star Remnant แต่นะครับแต่ถ้าเราบวก buff เออร์วินกับ buff อุลาฮาร่ามันจะเป็นยังไงกูกด 2 อย่างพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะฮะจะได้ง่ายๆนะบวก buff ทั้งเออร์วินและอุลาฮาร่านะครับผม damage สุดท้ายของพี่แกนะครับอยู่ที่ 271,506 เลยนะครับผม cooldown 18.8 นะครับระยะ 74.1 แถมให้เรื่อง damage นะครับผมพอดีผมไม่ได้เอาซากุระมา test นะครับผมแต่นี่นะฮะก็จะเป็นภาพนะครับของตอนที่มันมี buff ซากุระแล้วนั่นเอง damage เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ประมาณ 290,000 กว่าเลยนะฮะเย็ดแค่มันเกือบ 300,000 ละโอ้โหไอ้ ขี้โกงชิบหายดีแล้วนะที่มึงวางได้ตัวเดียวเนี่ยคือต่อให้ไม่มี unique เนี่ยมึงก็วางได้แค่ 3 ตัวดีแล้วที่เป็นแบบนั้นนะครับผมคือถ้ามึงวางได้ 4 ตัว 5 ตัวเนี่ยนะโอ้โหเฮียกูไม่อยากจะจินตนาการอ่ะคือแค่นี้มึงก็โกงคนพ่อคนแม่แล้วไอ้เฮียโอ้โหบอสกูออกมาแตกเป็นขี้เลยเนี่ยมึงดูดิเฮียกูฟาร์มมา30 wave แล้วฮะมอนคือไม่สามารถผ่านพี่กรณ์กูไปได้แล้วตอนเนี้ยมึงดูคลิปรีวิว2คลิปก่อนหน้าดิเฮียว่ากูแบบรีวิวไปแล้วก็ทุลักทุเลขนาดไหนอ่ะโอ้แต่อันนี้ชิลนะฮะโอ้โหมอนนี่เรียกว่าแทบจะ spawn kill อ่ะแต่ก็เสียอย่างเดียวนะฮะ cooldown แม่งนานไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยคือเรียกว่า perfect เลยแต่ก็เข้าใจได้นะครับผมตัวละครมันตีเป็น full AOE นะครับถ้า cooldown มึงเสือกเร็วด้วยอีกเนี่ยนะครับผมว่ามันก็จะโกงไปหน่อยนะโอเคนะฮะผมว่าเราน่าจะรีวิวทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้แล้วไปปิดคลิปกันดีกว่านะแต่คือกูก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมมึงต้องดึงแขนมึงออกมาแล้วมันจะแบบมีพลังอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ
2 days later.
ป่ะก็เอาจริงๆสรุปง่ายๆเลยนะครับโคตรตึงนะครับผม damage 200,000 กว่านะครับผมคือไอ้เฮียด่านเฮียอะไรก็มาเหอะคือมันโกงทั้ง damage นะครับโกงทั้งรูปแบบการโจมตีนะครับแล้วก็โกงที่มันเป็นไฮบริดด้วยนี่แหละและที่สำคัญเลยแม่งโกงเพราะมี unique ด้วยผมว่าผมน่าจะอยู่ได้อีกหลาย patch เลยนะครับกับพี่กรณ์ unique นะครับผมกับอาริมะ unique เนี่ยนะครับผมคือ2ตัวเนี่ยเฮียชิวคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับตึงไม่ตึงยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ก็ถามว่า unit ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเอาจริงๆเลยนะผมว่า unit ตัวนี้แม่งเล่นได้ทุกแบบเลยอ่ะจริงๆก็หา trait ดีๆให้มันหน่อยนะครับผมอาจจะเป็น damage ก็ได้นะครับผมว่า damage มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าเอาไปเน้นพวกแบบลด cooldown นะครับแบบ God Speed แบบเนี้ยนะครับผมหรือว่า sniper ก็โอเคนะแต่ถ้าแบบรวยนะครับผมแล้วมีโอกาสสุ่ม trait ได้เยอะๆนะครับผมแล้วแบบพี่มึงว่ามาเลยตัวนี้มันเหมาะกับอะไรที่สุดผมตอบตรงนี้เลยนะครับผมว่ายังไงก็ unique ฮะเพราะมันตรงตัวเลยนะครับผมเพราะว่า unique เนี่ยมัน damage คูณ4นะครับผมและกรมันสามารถวางได้แค่3ตัวนั่นหมายความว่าการที่เราวางตัวเดียวแล้วอัพเต็มตัวเดียวเนี่ยมันเหมือนเราได้กร4ตัวนะครับผมแต่ทั้งที่จริงๆปกติมันวางได้แค่3ทำให้แบบต่อให้มึงวางครบ3ตัวอัพเต็มก็เถอะนะครับผมแต่ว่ามึงมีแค่ unique เนี่ยมึงอัพถูกด้วยแล้วนะครับผมและมันเหมือนมึงบวก damage เพิ่มไปจากนั้นอีกเป็นเท่าเลยนะแต่เป็นว่าโดยรวมคลิปนี้ตึงนะโหดนะครับผมกรมึงไม่ต้องมี unique ก็ได้มึงก็เก่งอยู่แล้วนะครับถ้าให้พูดง่ายๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแค่มาขิงเฉยๆนะครับว่ากรมี unique มันจะเป็นยังไงนะครับคือมันเหมือนมาสนอง need กูด้วยอ่ะเพราะกูไม่รู้ไงนะฮะกูยังไม่รู้เลยเฮียว่าแม่งเป็น full AOE นะครับผมกูเพิ่งรู้พร้อมพวกมึงเมื่อกี้ถึงแม้พวกมึงจะรู้มาก่อนก็เหอะแต่ก็นั่นแหละนะฮะคิดเห็นยังไงนะครับตึงไม่ตึงเก่งไม่เก่งตัวใหม่ ที่มา patch หน้าเก่งกว่านะก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถึงแม้มันจะไม่แฟร์ก็เหอะนะเพราะกูอัดคลิปนี้ก่อนที่ patch ใหม่จะมานะครับผมแต่ตอนคลิปนี้ลงอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วกันนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้กูอัดคลิป3คลิปรวดนะฮะเหนื่อยชิบหายไอ้ห่าเอ้ยคืนนี้ต้องรีบนอนนะครับผมกูว่าคืนนี้กูฝันถึงพี่กรณ์กูแน่เลยเนี่ย